มาปูชีวกาปูเจ้า ลูกหลาน มาส่งยาขอมา ปรับทุกข์กับปู่เด้อปู่บัดนี้นิมนต์ ใจลูกหลาน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เหมือนจังไรนางว่าบ่ นางว่าอีนางหนักเนาะ
เออ
ไม่วางปุ่ม ไม่ว่างกับมือหลาย
ใช้วิจารณญาณ
พ่อคือตายแล้วคือเป็นเรื่องไง แม่ หายไปแล้วก็ว่าเอาจากแล้วถามคือผู้ขาว่ามาว่ากัน หายไปแล้วก็ว่าเอาว่ามา เนาะ
ครับ
เอ้า มันเป็นจังขาย เป็นงั้นคือว่าให้โตเดียวว่ากันว่า ขนาดว่าโตเดียวเลย การฆ่าเผือว่าออกจากโตชุ่มกัน คัก
<chuckles>
ไม่ทางเป็นจังขาย นี่แหละ ลูกหลานบาดเมื่อ
อืม
การพนันมีได้มีเสียนะลูกนะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยง
1,700
น่ารักพ่อกับเรื่องว่า ดูเป็นแนวทาง เดินทางให้ระมัดระวัง พ่อไม่ใช่ว่าออกแล้วค่อยมาพูดนะมันก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอลูกไม่ว่าอะไรลูก
จ้ามีจ้าปู่
ไม่อยู่นะ
จ้า
ไม่อยู่ก็ได้เป็นบางคน ได้เป็นบางคนว่าได้เมื่อคือทุกคนนะ แน่จริงคือว่าหายโตอย่างว่าไปว่าเลย เนาะงามว่าถือกันว่าไปจังผ่านเนาะเนาะ
ครับ
เพราะว่าตามมือถึงข้างจากของหลัง คือของมือถึงข้างจากของอยากได้รู้ เทศว่าบางเทือบางชื่อทั้งว่าได้นั่งว่าถึงเวลา ผู้ฉลาดเอาก็ได้
นี่
อีนั่งว่าพ่อแห้งฉลาดคักว่า พอผู้ขาฉลาดคือหนังได้เลยเก่าก็เลยหกลงเดียวกันอีพอว่าเก่าสูงผู้ขาก็คือหกสูงนะว่ากัน อีพอว่าเก่าเก๊ผู้ขาก็คือเก่าเก๊เก่าเก๊เก่า เรื่องอวยหัวว่ากัน เรียบร้อยเลยพอว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่
ครับ
เลขว่าไม่ออกมือเดียวหรอกเนาะ ว่าเลยออกแต่วันที่16นะวันที่1ก็ออกคือเก่ามาว่าแบบนี้
ครับ เป็น
ออกคือเก่า
ยิ้มได้เฮ็ดบ่น้อสีรถนี่ปู่
ว่าอะไรเฮ็ดแบบม่วนต้องใช้ว่าหลัง จะไปช่วงอีกแล้วบาง
ครับผม
บางนี่ดากบุกมาทั้งหนาแล้วบาง
<chuckles>
ตายแท้เอ้ยตายแท้ว่ะ อีพอเออหมดกำลังแรงใจแล้วล่ะว่าค่ะ
บ่เบิดดอกปู่ก็สิสู้นำปู่ไปนี่ล่ะ
ป่วยแล้วล่ะผู้รังคนน่ะ ผู้ว่าถือกับป่วยแล้วล่ะนอนข้างด้วยหัน ไม่เข่าต้มกินว่า ใครดูแบบพ่อให้เขาไปแก่เขาว่ารู้ หากว่าไม่แน่ดูแน่กินก็คือได้ต้มมากมาเนาะ ไม่เข่าหนึ่งกินทุระ โอ๊ยเอา เพราะว่า ดวงคนมาไม่เท่ากันมาว่าพร้อมกันแล้วอีร่างร่างน้อง
ครับ
จำเป็นต้องนั่งเป่าพ่อคือเก่าอ่ะ แรงนั่งเป่าคือเก่าเราพ่อถือว่าถือกระดาษว่า เฮ็ดวัดคือดังคือแน่ว่าว่าสั่ง เพิ่นก็อยากให้ได้อยู่แล้วลูกเด้อพบพุ่มเพิ่นก็อยากให้ลูกร้านถามว่าเพิ่นว่าอยากให้ได้
ครับ
บางเทื่อบางที่คือแนวปิดหูปิดตาเฮา บ่ได้ก็มีอีพอ มองได้ก็มี ได้เงินหรือว่าเอาก็มีเนาะลูกเนาะ
ครับ
บ่มีหวังไร ก็ได้ตัวเดียวโครูนะเนาะ
ครับ
คือการเมื่อมาลูกโอดเอา นั่งว่าถึงว่าระราคือของเขา
อ่ะ ปู่นิมนต์นะครับ
ก็บ่ได้
FC ร่วมทำบุญกับปู่ครับของยิ้มกับแตงโมครับ
ตีว่าว่าถือเลย ว่าถือว่าทำหมด
<laughs> โอ้ <laughs> ครับผม
คัก อ่ะฝากร่วมบุญมาแล้วอีพอ อีร้านแตงโม เป็นสะพานบุญให้เขา อีร้านแตงโมกับยิ้มแล้วรวยว่ะ
ครับผม
เอาพอรับให้เราแล้วลูก
สาธุสาธุ
งวดนี้ว่าอะไรงวดหน้าเอาไหมลูก
สาธุสาธุปู่
ให้ไม่ถูกไม่รักไม่ถูกไม่หมา คักแน่เนาะชุดทหารว่าหนักคักเนาะ
ครับ <laughs>
งวดมาย่านได้เผาถูกว่า อีร่างของพ่อว่าโอ้ เผาชุดที่พ่อถึงแล้ว
นั่งคำข้างกับติปู่
ได้แผลหัวคัก ว่าหาตาผม บางนี่อีร่างของพ่อแผลหัวคักคักบางเลยเรียกว่าว่า เสียงห้องมาจากสวรรค์กับห้องมาโลกบา อยากจะด่าว่าบารู้ได้กระดา อีพ่อบอกว่าคือว่าท่านกูปันเอาดีกว่าว่า
สมุด
ปู
ก็ไม่ผู้ใดคือเก่าน่ะ
นัชชา FC
คืออีกว่า ของอีนางรักค่ะเขียนร้ายคือร้ายเขียนมา
เบิดแล้ว สมุด
เมื่อนี่จะคือเห็นหูบ่เห็นแล้ว
นี่ของ
เมื่อนี่ไปชี้อารมณ์บ่จ่อย คักแน่แล้ว ลูกหลานว่าอีพ่อเอ้ยเหมือนเราว่าท่านว่าได้รู้ได้กินนั้นหรอก ทำทุกทำหน้าทำมันแล้วซะว่าท่านว่า เอาว่าเป็นนังหรอกว่าเป็นนังแล้วจังเอาไว้แล้วเด้อ
ครับ
ไม่ได้ไม่เสียไม่ขืนไม่ว่า เกิดเป็นว่ามุกแต่ละมันชุดแข็งร่างบาก มันเป็นจังคือแบบ อยากให้ได้ว่าได้ร่างใจหรืออะไรกัน หางน้ำเขาว่าอยากได้แรงมากป่านแม่เมาสุดละ หางน้ำเขาอยากได้คักคักโอ้ยเห็นอยู่กับเอาว่าได้ว่าคือร่างคือเรื่องแท้ ว่า เอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่มาเป็นไร อีพอ คือไปตั้งประเทศอีกว่าอีพอ ว่าค่ะ ไปงั้นคือว่าไปคือเก่าแล้ว
ต่างประเทศบ่ปู่
ตั้งประเทศพ่อกับไปคือเก่าแล้ว ลูกหลานผู้ใดก็ได้ผู้ว่าได้ก็ว่าได้เนาะ
ครับ
ก็ได้กินคือเก่าแล้วล่ะ ว่าได้ก็คือเก่าล่ะอีพ่อว่าค่ะ ไปต่างประเทศเนาะ ไปต่างประเทศไปเมื่ออื่นว่าแม่ ไปเมื่ออื่นคือไปเมื่อ
ต่างประเทศมื้อนี้จ้ะปู่
มื้อนี้จ้าปู่
อืม
เธอไปได้คือบอกขาถือว่าลอย
บ่เป็นหยังปู่ลูกสิขี่มอไซค์ไป
หาแนวคือเอาแล้วเพราะว่าหา ว่าให้ดื่มพอรถแล้ว
รถกันสิแล้วเลยจ้า
น้ำมันแพง
รถนี่ห้ามดื่มกันได้ นั่งเลยว่าคือดื่มกันว่าได้ว่ามีอารมณ์มาสั่งว่า
รถกันสิแล้วเลยค่ะ
คือไปต่างประเทศ ดื่มร่วมกันกับว่าได้ น้ำมันมันแพงแพงแล้วมาหาดื่มร่วมกันถัดว่าหรือ
แม่นจ้ะน้ำมันแพงจ้ะปู่ ขี่จักรยานน่ะปู่
คือไปต่างประเทศจักรยานกับคือข้างไป
<laughs> ครับ
เมีย
ไฟฟ้า
เอารถผู้ใดไปนอกบ้าน ไม่ผู้ให้ยืมว่านอกบ้าน
รถยิ้ม รถยิ้มก็มีน้ำมันดอกปู่
รถยืมกับว่าเป็นข้าว
เอารถเสียเอกอะปู่
บักเพียงเอกหนึ่งว่าไร
<laughs> อืม
อืม
เอารถข้างแหลมพ่อกับว่าไร เอารถข้างขาวว่าไง ว่าไรคือเก่า ข้างไรกับว่าไรว่าไร ว่าไรคือเครื่องไปรถใช่เป็นยัง
จ้าขึ้นเครื่องก็ได้จ้ะปู่
ให้มาแล้วมันคือว่าทำว่า
จ้า
ใจหายเว้ย
จ้า
ใจหายแล้วเลย
แม่นจ้ะ
ว่ามันคักมันแรงนะบ่คักบ่แรง
ครับ
เอาอีกจักรอบแต่นะเจ้าถุงเนี่ยเอาอีกจักรอบไปว่า
แม่นจ้ะปู่ลูกก็สิเอาจ้ะปู่
เอายักรอบเล่นบ่ปู่
เอาอีกให้มันเร็วถ้าว่าเจ้าถุง
เอาปู่เบิ่งคักๆดูต่องวดไปเลยปู่
เอาให้มันเร็วให้มันเร็วมันทัวถ้าว่า
เอาโตเดียวนี่นะปู่
เอาเราเรียกโคโล
แม่นจ้ะออก
คือข้างจัก
จ้า
บักกลับหัวมันดักไปแล้วก็ไปนอน
<laughs> ไปแล้วก็สินอนเลยแม่นบ่จ้ะ
ไปเราไปนอนก็พูดเราว่าต้องกลับหัวมันนะผู้ใดขึ้นหากลับมากะหาว่าขึ้นหาปูน กลับว่า กลับว่าคือเลือด เท่ากลับไป น้ำรักกับนึกเราไปกลับไปกลับ งวดนึกว่ากลับหัวมัน
อืมบ่กลับแม่นบ่ปู่
จ้า
ว่ากลับหัวมันแบบเฮ็ดรักเล่นไปแล้วกัน
<laughs>
ขิวเลยว่าผ่านมา
คิว
ขิวปากกี้เกิดคนว่า บอกตรงไหนบอกมาว่ากูจ้างกับว่าถือแล้วจ้ะ
ปู่สิไปจักทุ่มล่ะปู่นี่
พ่อน่ะบอก
ครับ
ไปนั่งไหนไหนมั้ง ว่าจะว่าเกิน2 ทุ่ม
โอ้ครับผม
เมื่อไรไปหนักไปท่าเรื่องเออดิ
ครับ
ว่าจะเติมน้ำมูกน้ำมันคือลูกหลาน
ครับ
ไปได้เหมือนแบบว่าถึกเลขก็ไปได้ พันถือเลขไข่เลขน้ำมะพร้าวก็ถือว่า
<chuckles>
ถือที่มันหวานรู้หวานเบิ่งอะไร อีร่างหนักว่าว่าเอาน้ำตาว่าน้ำหวานน้ำหวาน เพราะว่ามันน้ำตาแบบน้ำป่าว่าท่าน ผู้ขาแค่ขวางใช้ก็คือนั่นแหละว่า ว่าไปว่าอีพ่อว่าท่าน หกว่าหวาน บ่หกแต่ว่าไม่หน่อยแล้วเท่าหกเลย วางคือเก่านั่นน่ะ วางคือเก่านั่นน่ะบักข้าวเก้าหานี่เป็นหวาน โอ้ อีพอ เอาไปขายตามประเทศเข้าไป
95
บักข้าวเก้าหาเนาะ เอาไปขายตามประเทศไปอีนางกองกองเพราะราคาเลย
จ้า จ้าปู่ได้จ้า
เนาะ เอาบักข้าวไปขายซะไป บักข้าวเก้าหาเอาไปขายซะเริ่ม
จ้า
ครับ
เพราะราคาเลยค่าเบอร์เขาว่าลูกเริ่ม
ปู่ จ้าปู่
หาว่าเร็วว่าทัวร์ครับ
จ้า
รำคาญ
จ้าปู่
รำคาญความหนาบุญ รำคาญความตรงพอ มือแรงแรงเงินหูดิ่งว่า แล้วเปล่าเอิมหาพอว่า มือแรกเลย พอถึงไปสร้างประเทศพอว่ามาเงินมืออื่นกับว่ากลับ ทักมา
สิได้ยินเสียงปู่บ่น้อบัดนี้
ให้ลูกหลานนอนทำใจสักก่อน เพราะว่าเขาว่าอยากได้ยินหาเสียงปูตาว่า ว่าอยากได้ยินพ่อกับว่าหาได้ยินพ่อกับสิไปหาเที่ยวคือกัน พ่อกับชี้เรียกคือกันนะ เนาะ
ว่ามันคักแล้วแม่นบ่ปู่
ว่า แต่ถือว่าคักหรือว่าเก่าถามถูก เมื่อแต่ผู้ถือนั่นแหล้วว่าคัก
แม่นแม่นปู่
เอาจะมาว่าให้พอได้พอบอกถึงอยู่นะ
<chuckles> ครับผม
คือว่าเอาตัวเดียวรู้ว่าทาง ถ้าผู้ใดปล่อยตัวเดียวก็บอกพอได้แล้วพอก็สิปล่อยคือกันเนาะ มันบ่ค่อยมีเลย
ครับผม
เอาไผปล่อยตัวเดียว เนาะ คือเอาพิจารณาเอาแล้วลูกเด้อ
ครับ
คันบอกถือแล้วก็ให้ได้เงินได้เด้อเราผู้บอกให้มันถือนะ พักกันถือว่าล่ะ
ครับ
บอกถือว่าพักกันถือจักบาทว่าล่ะ ได้จักบาทจักเบื่อว่า
บ่ได้แหล้วปู่ไปแจกแต่ข้าวพู้นแหล้ว
ตั้งทางเลย คันบอกถือแล้วก็ว่าพักกันถือมันบ่ได้วิ่งเนาะ
จ้าปู่
ค่อยเป็นค่อยไปแล้วลูกเด้อ
ครับ
เอา ตั้งทางเราว่าท่านบอกเลย
ครับ
ครับ
ว่าท่านเว้าดิ
ครับ
จ้าปู่
ถึงเว้าเที่ยเดียวเรามือมันถือออก
ครับ
ถือข้างเรา
จ้า
ครับ
FC ปู่สิบ่ใจขาดบ่น้อ
แม่แน่
<laughs>
ผู้ใดสิแถหัวบวชไปเลย อดเอา
ครับ
ครับผม
ว่าบอกง่ายหรอก
<laughs>
ไม่ถือออกวันที่หนึ่งผลตัว ถึงมาฟังยังเอาเราไป
จ้าปู่
มือนี่ก็หัวใจถือหก
ครับ <chuckles>
ยังถือว่าเอาตอหัวลูก แก้มือพอแล้วเรื่องว่า แก้มือ
สร้างบ่ออกสร้างบ่ออกมื้ออื่นนี่แท้เลขนี่ปู่
โอ้ย แก้ แก้มือมื้อแลงนี่ล่ะปู่
โอ้ออกมาแรงเลยดิ
แก้มือมือแรกเลยพ่อเอาจังๆแล้ว
ปู่เอาจังๆคักๆเด้อปู่
เอาบักข้าวไปขายเลยกันนะว่า
จ้าลูกสิแก้ผ้าไปนำ
มาคือขี่ไรใส่บักข้าวขายมาเหมือนบึ้งบักข้าวเก้าถึงห้า
จ้า
ครับผม
หาว่าเหมือนเลยเพราะว่ากินก็ได้ด้วย
จ้า จ้า
แล้วลูกหลานมาบ่ได้ก็แก้ไปขายเอาไปใช้เงินใช้ถินเขาแล้วบ่า
ครับ
จ้า
ให้มันเร็ว ถามเราว่าที่หนึ่งมาท่านปล่อย
ครับผม
มาท่านเราถึง
จ้า
เพราะว่าขี่อย่างนี้
<laughs>
คิ้วป่าแม่งด่าแล้ว เขาเล่นกับสงสัยว่าได้กินดอก
ปู่ลูกได้อยู่ลูกสิไปซื้อมาเฮ็ดให้กินอยู่จ้า
ลูกเป็นหนึ่งให้อยู่
พอเมื่อยหลายอีรักก็ก้อยก็ได้แดง
จ้าได้อยู่จ้าปู่
บ่ได้หอดร้านเนาะ
จ้าบ่ได้ฮอดร้านจ้าปู่
ได้แรกก็เอาละ
จ้า
ครับ
ว่าแต่ว่าเสีย
จ้า
มันบ่สะใจไหมพ่อว่าค่ะ มันบ่ได้โตแข็งว่าค่ะ
จ้าปู่
นั่นเราจะชื่อหน่อยนะมันเป็นจังซั่นพ่อก็ยังว่าชื่อให้มันถือโตเด้อ เขาชื่อบ่ถือโตเขาบ่จ่ายแม่นบ่
<chuckles> ครับผม
แม่นค่ะปู่
เขาบ่จ่าย
ปู่ก็บ่บอกลูกคืนโพด
เห็นว่าพอว่าชื่อโตให้มันถือได้ ขั้นชื่อ3003เขาใจหนูเรื่องเงิน
ครับผม
เนาะ
ครับ
แปลกเนาะ มันเป็นจังกัน อ้าวว่านาเอาไหม
ครับผม
เนาะ เอาเดี๋ยวดึงไม่แห้ง
ครับ ครับ
เท่าคือทุกคนเด้อ
สาธุ สาธุปู่
เออนอนตอมใจสักครั้งหนึ่ง ทำใจได้จังมาคุยกัน
ครับ
ทางไงนะ
<chuckles>
เอาเดี๋ยวดึงไม่แห้ง
สาธุ สาธุครับ ครับ สวัสดีครับ ทั้งช่องยิ้มครับ หลังจากขึ้นไปร่วมยินดีกับเกวันกับแม่ครูเนาะครับเนาะครับที่เพิ่นถูกรางวัลเลขท้ายเนาะครับแต่ว่าก็ยังตรวจบ่ทันได้แล้วเด้อครับเด้อครับ แต่ว่าก็ยังตรวจใครแล้วครับก็มาร่วมยินดีก็ยินข่าวๆว่าถูก100,000 บาทแล้วครับแม่ครูแต่ว่าเพิ่นตรวจรางวัลคันได้เสร็จครับแม่เกวันก็ยินข่าวๆว่าถูก100,000 บาทเนาะครับเนาะก็ร่วมยินดีกับเพิ่นครับผมคัน FC ท่านใดที่คันใดบ่ถูกครับ สายบุญของปู่ก็จะฟ้าวท้อเนาะครับเนาะครับก็สู้ต่อไปครับ แต่แอดก็ยังบ่ถือคือกันครับงวดนี้ครับ แต่ว่าก็มายินดีกับแม่ครูคือเก่าครับกับเกวันเพิ่นคือเก่าครับเพราะว่าบุญวาสนาคนเฮาบ่คือกันเนาะครับเนาะครับบุญวาสนาเฮาสร้างมาบ่คือกันฮอดมือฮอดเว้นมากับปู่เพิ่นเหลือตูนเดี๋ยวเพิ่นก็บันดาลให้ลูกให้หลานคือเก่าครับสำหรับแอดนี่แม่นถืกบ่ถืกก็สิห้อยขาห้อยแขนแม่ครูครับสร้างบุญไปคือเก่าครับก็จะขอเป็นสะพานบุญให้ FC ไปคือเก่าครับสู่กันไปเรื่อยๆครับผม ครับสำหรับตัวเลขมื้อนี้เนาะครับเนาะครับ <coughs> ปู่ ครับจะให้ค่าน้ำมันหรือว่า ค่ากับข้าวกับน้ำ เป็นอาหารต่างประเทศมื้อแลงนะครับเด้ออย่าเกิน2 ทุ่มครับ ครับ90กับ95ครับบอก เกวันเอาบักพร้าวไปขายรถครับ เอาแคนๆเลยครับปู่ว่า ครับบ่เกิน2 ทุ่มนะครับเด้อบ่ให้เกิน2 ทุ่มมื้อนี้ครับ อันนี้เป็นเลขของประเทศเพื่อนบ้านครับหรือว่าของอาหารต่างประเทศครับค่าอาหารต่างประเทศเนาะครับ ปู่บอกเกวันเอาบักพร้าวไปขายรถพ่อบ่กินแล้วครับเอาไปขายรถพ่อได้ค่ากับข้าวกับน้ำครับผมก็มี90กับ95เด้อครับเด้อครับก็เฝ้าไปหยิบไปหาหรือว่า ครับไปซื้อครับสลาก กับข้าวกับน้ำ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะครับทางช่องก็ขออวยพรให้ FC สุผู้ทุกคนครับสุขๆมันๆร่ำๆรวยๆครับทางช่องก็กราบขอสวัสดีครับ